สวัสดีครับ วันนี้ช่องเที่ยวส่งส่งจะพาเพื่อนๆมากางเต็นท์กันที่อำเภอสวนผึ้ง เป็นลานที่มีวิวภูเขา และมีความสะดวกสบายอย่างครบครัน ลานแห่งนี้มีพนักงานต้อนรับน่ารักมากๆ ถ้าหากใครเป็นทาสแมวจะต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน นอกจากลานกางเต็นท์แล้วที่นี่ก็ยังเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟที่มีเอกลักษณ์มากๆเลยนะ คือมีสวนน้ำตกและมีหมอกถ่ายรูปจึ้งๆไปอีก ติดตาม EP นี้กันเลยนะครับ ที่นี่เลยครับลานกางเต็นท์ The Triple M Mountain เขากระโจม เมื่อเพื่อนๆมาถึงที่ลานกางเต็นท์แห่งนี้ให้เพื่อนๆไปเช็คอินที่ร้านกาแฟกันก่อนนะ แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็มาเลือกลานเอาว่าเราอยากได้ลานบนหรือลานล่าง วันนี้ผมเลือกที่จะกางลานบนนะครับ
Rise up like a shot shot, shine up like a star star. Stand firm like a statue. On my life.
หลังจากที่พวกเรายกของกันได้สักพักนึงเนี่ย ก็มาแล้วครับน้องแมวที่ผมบอกว่าเป็นพนักงานต้อนรับของที่นี่เลย น้องดูสะอาดมากนะ แล้วก็นิ่งอ้อน
สวย
แล้วก็ไม่ยุ่งวุ่นวายเลยนะครับ
เราไปนั่งเล่นกันตรงนั้นดีกว่า ไป มา
และนี่แหละครับคือเหตุผลที่ผมเลือกลานบน เพราะว่าลานบนเนี่ยเราจะเห็นวิวภูเขาแบบ top view เลย แล้วก็โล่งโปร่งมีลมพัดชิวๆสบายเย็นทั้งวันเลยครับ
No matter what the weather, or come round on the corner. Gonna run like a track star, or rise like a shot shot. No matter what the weather, or come round on the corner. Gonna shine like it's hot hot, or rise like a star star. On the up, I and I keep it on the up.
ในช่วงที่พวกเรามาเนี่ยเป็นหน้าฝนที่สวนผึ้งเนี่ย ก็จะมีลักษณะอากาศแบบฝนสลับกับแดดบ้างบางทีนะครับ เพื่อนๆอาจจะพกร่มติดมาไว้บ้างก็ดีนะครับ เต็นท์ที่เราใช้ในวันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ naturehike Village 13 เต็นท์คู่ใจของพวกเรากางง่ายกางเร็วครับ ตอนนี้ก็เซ็ตเต็นท์ภายนอกเรียบร้อยแล้ว ขอเดินดูความเรียบร้อยนิดนึง เนี่ย ไอ้ตรงพื้นรองเนี่ยถ้ามันเลยออกมาเนี่ย พยายามยัดมันเข้าไป เอาแค่รอง inner ก็พอนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพาน้ำเข้าไปใต้เต็นท์ เรียบร้อย ก็ดูความตึงของ บางใบบางลม โอเคครับ เสา เรียบร้อยดี ผมไม่ได้ตรงกลางนะเพราะว่า ซ้ายขวาผมตอกไว้เรียบร้อยหมดแล้ว เลยตรงกลางเอาเป็นแค่ค้ำก็พอ ขี้เกียจพูดตรงๆ <laughs> แล้วก็ อันนี้ ดึงนิดนึง ไม่ต้องตึงมันมากหรอกครับ ตึงมากมันก็สวยครับแต่ว่า บางทีมันก็ทำให้เรา เวลารูดทรงรูดซิป มันก็จะตึง แค่นี้พอ โอเคดูความเรียบร้อย เชือกผมก็ ไม่ได้คล้องข้างบนแล้วก็ไปเลยนะ จะคล้องเสร็จแล้วผมก็จะวน รอบเสาทับ แล้วก็ดึง ลงไปนะอันนี้ แล้วแต่ความสะดวกเพื่อนนะเพราะว่าผมเคยแบบแค่เกี่ยว ปุ๊บแล้วก็ดึงเลยมันตึงจริงแต่พอไปเจอลมสะบัดตีโป๊ะขึ้นไป เรียบร้อยขึ้นไปพึบ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของเนาะ พอดีก็ดูรีวิวหลายๆที่มาเขาก็แนะนำว่าให้ผูกนี้ จะมั่นคงกว่า นะครับ นี่ครับหน้าที่ <laughs> เคลียร์ก่อนเพราะว่ารอบที่แล้วไม่ได้กวาด
Hey, I got a confession. Been losing all momentum.
ไม่ได้ชาร์จเลยอ่ะ ไม่รู้ลองดู
Just because it's easy,
มีก็มี power box มาไงแต่หมายถึงว่ายังไม่ได้ชาร์จก็ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ได้ชาร์จไม่ได้เช็คด้วย
make it better. I wanna dig my hands deep down in the dirt. Take a walk along the street if I'm feeling desert. All of this convenience just doesn't work for me. I wanna play with fire, let me get hurt. Can we take it back to 95? Before we had this drama in our lives. Just staring at the screen every day and night. I miss the rush of living in real life. Go get your DeLorean. I had to walk right up to your locker and risk you saying,
ก็ลงหญ้าเดี๋ยว ตามมาแน่นอน
boy, just don't bother. I know this all just makes me sound ancient, but sons and daughters, that shit was amazing.
ค่อยๆ ขยับค่อยๆขยับเข้ามาใกล้
Can we take it back to 95? Before we had this drama in our lives. Just staring at the screen every day and night. I miss the rush of living in real life. Go get your DeLorean.
จะบอกเพื่อนๆว่าที่ลานแห่งนี้เนี่ยมันเป็นลานกางเต็นท์แล้วก็เป็นรีสอร์ทด้วย แต่ที่ลานแห่งนี้ไม่มีร้านอาหาร ยังไงเพื่อนๆเตรียมอาหารกันมาทำกินกันเองด้วยนะครับ วันนี้พวกเรามาเป็นวันธรรมดานะ ก็เลยเหมาลานกันเลยทีเดียว แล้วก็มีน้องแมวเนี่ย <laughs> น่ารักมากๆเดินไปเดินมาอยู่กับเต็นท์เราทั้งวันเลยครับ เอามาต้มได้ไหมตัวเนี้ย
เนี่ยเดี๋ยวถ้าเสบียงหมดโดนแน่ ความสะอาดทำความ
นี่มองกองได้รู้งาน รู้งานตัวเนี้ย เป็นงาน นี่ครับ ตอนเย็น ง่ายๆ กินเป็นซุกี้ มาล่าหม้อไฟ แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นภูเขานะวิวภูเขา แล้วก็นี่ครับ บรรยากาศหน้าเต็นท์เราก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ที่ลานก็ อากาศดีลมเริ่มเย็นแล้ว คือพอตอนเย็นเนี่ยอากาศจะสดชื่นขึ้นเนาะ
ใช่ใช่อากาศดีมากเลย รู้สึกว่าเย็น
แต่ ตอนเสร็จก็จะแบบอบๆตามสไตล์สวนผึ้งอ่ะ มาครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาทานหม่าล่ากันด้วยกันครับ ที่ลานแห่งนี้เนี่ยช่วงหัวค่ำที่เรานั่งทานหม่าล่ากันอยู่เนี่ย ก็ไม่ค่อยมีแมลงมารบกวนนะ แม้กระทั่งยุงเนี่ยก็ไม่มีมารบกวนเราเลยนะครับ แล้วที่ลานก็ประดับประดาไฟเป็นไฟสีเหลืองๆอย่างนี้เลย ให้บรรยากาศโทนอุ่นๆเลยครับ คืนนี้ก็มีบอลคู่สำคัญด้วยนะ Community Shield เราดูผ่านอินเทอร์เน็ตของที่ลานเนี่ยดูได้สบายปรือเลยครับ แม่น่าเสียดายจริงๆ เช้านี้ไม่มีหมอกมาอวดให้เพื่อนๆดู จริงๆแล้วที่ลานแห่งนี้เนี่ยช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ย จะมีทะเลหมอกให้เราเห็นด้านหน้าเลยนะ แต่ที่ลานเองก็อากาศดีนะครับ เช้านี้อากาศอยู่ที่ประมาณ 21 องศา อย่างที่บอกครับที่ลานแห่งนี้เป็นรีสอร์ทด้วย ลานจึงถูกดูแลอย่างดี หญ้าเขียว สมอตอกง่าย มีไฟฟ้าให้พ่วง มี Wi-Fi ให้ใช้ ลานสะอาดแล้วก็มีแม่บ้านมีเจ้าหน้าที่นะ คอยมาดูเราว่า เราขาดเหลืออะไรไหม เขาคอยถาม หากเราขาดอะไรเขาก็พร้อมจะช่วยเหลือเราได้ตลอดเวลาเลยครับ เดี๋ยวเก็บเต็นท์ก่อน เราจะพาเพื่อนๆไปดูในส่วนอื่นของลานกันบ้างนะครับ ในส่วนที่พวกเราอยู่นะครับ เป็นลานบน ที่นี่จะมีอยู่หลายลานนะ ที่ผมเห็นเนี่ย ด้านลานบนก็จะเป็นอย่างนี้สภาพ หญ้าจะเป็นหญ้า ใบใหญ่นะ มันก็เลย จะดูเขียวๆอย่างนี้แหละ จุดเด่นของลานด้านบนเนี่ย เราจะเห็น วิวเขาเนาะ เห็นได้ชัดเจนเพราะว่าเขาไม่มีต้นไม้ มันจะโล่ง ลานด้านบนก็จะมี step ลงไป1 step นะ ใกล้ๆกับลานด้านบน โอ้ก็รองรับเต็นท์ได้เยอะอยู่นะด้านบนอ่ะ ลานแห่งนี้ค่าบริการกลาง 300 บาทต่อคนต่อคืน ลานด้านบนและลานด้านล่าง เราสามารถเอารถมาจอดข้างๆจุดที่เรากางได้เลยทำให้เราขนของไม่ไกลทำให้ save แรงเราไปได้เยอะเลยครับ และในส่วนของลานด้านบนก็จะมีห้องน้ำนะเพื่อนๆ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำใกล้ๆเลย นี่ลงบันไดมานิดเดียว ห้องน้ำสะอาดนะครับ แล้วก็ด้านหน้า มีอ่างล้างหน้า แปรงฟันเนาะ แล้วก็พอเราเข้าไปเนี่ย ให้เราเปลี่ยนรองเท้า อ๋อไอที่ผมเข้ามาเนี่ยเป็นห้องน้ำหญิงนะ แต่วันนี้ผมเหมาลานเลยมาให้ดูว่า ห้องน้ำมันเหมือนกัน ห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำชายเหมือนกันนะครับ นี่ครับเป็นชักโครก แล้วก็ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ใช้ได้ดีด้วย น้ำแรงด้วยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ น้ำแรงแล้วอุ่นด้วย ใช้ได้จริงครับ ห้องน้ำชายก็ลงไปข้างล่างนะ เดินลงไปนิดเดียวเอง คราวนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูที่ลานกลางเต็นท์ลานที่2ลานด้านล่างกันบ้างนะครับ ลานด้านล่างจะติดอยู่กับร้านคาเฟ่เลย แล้วก็ลานด้านล่างเนี่ยจะมีต้นไม้เยอะกว่า จะให้ร่มเงาได้ดีกว่าลานด้านบน มีจุดต่อไฟ มีห้องน้ำ มี Wi-Fi อินเทอร์เน็ตเหมือนกันกับลานด้านบนเลยครับอ๋อแล้วก็มีแมวด้วย น้องแมวตัวนี้เขาชื่อน้องสีทองนะ เพื่อนๆสามารถไปเล่นกับน้องได้
โอ้สวยอ่ะ อู้มีหมอกอยู่ใน
ไหน
มีหมอกอยู่ทุกที่เลยค่ะ แล้วก็แบบ เขียวมาก
นิยายอ่ะ
ใช่นิยายมาก
นิยายมากเลย
นี่ถ้าตรงนี้นี่ถ้านั่งกินกาแฟตรงนี้คืออย่างฟินเลยอ่ะ
ก็เขาตั้งใจนะ
ใช่ไหม เราแกล้งเดินไปนั่งหน่อยไหม
ลองเซตให้ดูสิ เราพวกเรามันชอบเซต <laughs> เอาตัวนู้นดีกว่า ตัวนู้นดีกว่าเก้าอี้ตัวนู้นดีกว่า
อ่า นี่โอ้
นี่ ถ้าหากเพื่อนๆมาเพื่อนก็จะได้รูปสวยๆแบบนี้เลย ถ่ายรูปก็สวยอ่ะ
สวยสวย
เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปนะรีวิวให้เพื่อนๆดูก่อน
มีปลาด้วยนะ ปลาคราฟ
มันเป็นหมอกได้ไงอ่ะ ไม่ใช่น้ำไดไอซ์นะ <laughs> ใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็งไดไอซ์
เป็นเครื่อง อ่ะคือเรารู้แหละว่าถูก
เซต
ถูกจัดถูกเซตแต่ว่ามันเซตแล้วมันยังดูมีความเป็นแบบธรรมชาติอยู่อ่ะมันเขียวแบบเขียวขจีอ่ะอืม
มันมีความเขียวและความชุ่มชื่น
ใช่ใช่
แล้วก็แถมยังเซตหมอกให้เราอีก
ใช่ใช่
มันก็เลยดูแบบ ดีอ่ะ
ใช่
ไม่คิดว่าจะมีอยู่ใน
แต่รู้สึกว่าใช่รู้สึกว่าถ้าเกิด
สวนผึ้งนะ
คนถ้าเราใส่ชุดแบบฟรุ้งฟริ้งมาตรงนี้คือแบบเป็นนางฟ้าเลยนะ อยากกินอะไรคะโอ
สุดท้ายนี้ช่องเที่ยวส่งส่งขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม EP นี้ของพวกเรากันจนจบนะครับ หากเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับ นอกจากนี้ช่องเที่ยวส่งส่งก็ยังมี Facebook ด้วยฝากเพื่อนๆไปตาม Follow กันได้ เพราะว่ารูปภาพที่เราถ่ายไว้สวยๆในทริปต่างๆ เราจะลงไว้ที่นั่นครับ
EP หน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหน จะไปลานแคมป์หรือว่าจะไป
อุทยาน
อุทยาน หรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็รอติดตามกันนะ
ในสไตล์แบบเที่ยวส่งๆนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ see you สวัสดีครับ